ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนหากมนุษย์หยุดสร้างมลภาวะและลดละเลิกทำร้ายทำลายธรรมชาติลงโรคร้ายที่ตามราวีมนุษย์อยู่ณขณะนี้ก็น่าจะลดลงนะ <laughs> จะบอกให้
ที่สำนักงานอาจารย์ไพโรจน์ลื่นวิชา
อาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชา
ชมกรุงถึงกรุงจะงามแจ่มตา แต่ท้องนาข้าเองก็ลืมไม่ลง
แต่ถ้ายกตู้นี้ไป
ได
ได้บาป
้บาป
นั่งคุยกันต่อกับอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาผู้เขียนมหายันรวย
โรงงานอุตสาหกรรมปล่อยน้ำเสียมลภาวะสมัยก่อนรถยนต์ยังไม่ค่อยมีอากาศดีวันนี้เกิด พี เอ็ม สองจุดห้า ถนนเต็มไปด้วยฝุ่นแต่มนุษย์ยังไขว่คว้าหาธรรมชาติไปหานอนตามเขาที่สูงยังรักธรรมชาติขณะเดียวกันทำร้ายธรรมชาติไปด้วย
ถ้าเรานั่งเครื่องบินดูนะตรงไหนมีบ้านคนตรงนั้นมีต้นไม้เพราะมนุษย์รักธรรมชาติโดยธรรมชาติเลย
ขณะเดียวกันก็ทำร้ายและก็ทำลายธรรมชาติไปในตัว
ด้วย สาเหตุที่ทำร้ายหรือทำลายธรรมชาติเนื่องจากมนุษย์มีเยอะเกินธรรมชาติ ธรรมชาติไม่สามารถเยียวยามนุษย์ได้
วันนี้โรคโควิดมันมาเล่นงานมนุษย์มันก็คงเอาคืน
ถ้าปราบไม่ทันเอาคืนแน่มีสายพันธุ์อินเดียแอฟริกาอังกฤษของจีนวัคซีนเราถ้าตามไม่ทันถึงยุคที่ธรรมชาติจะเอาคืนเพราะมนุษย์มีมากเกินไป
ต้องสร้างธรรมชาติและรักษาธรรมชาติจะคิดได้ไหมเนี่ยมนุษย์
คิดไม่ได้แล้ว
วังมีเยอะ
และนี่ก็อีกวังหนึ่งวังพญานาค
วังพญานาค
สรุปตุบตุบตับตับครับว่าเมื่อเองทำร้ายข้าข้าก็ทำร้ายเองเมื่อเองฆ่าข้าข้าก็ฆ่าเองธรรมชาติกับเชื้อโรคมันคุยกันครับ
พญานาคตรงนี้มีกี่ตัวคะ
เท่าที่เห็นนะครับมีสองหัวใหญ่กับหนึ่งตัวเล็กรวมเป็น
ตัวหนึ่ง
แสดงว่าหนึ่งตัวมีสามหัว
ดินจะดีถ้ามีป่าปกแผ่นดินต้องหมกด้วยความชุ่มชื้นทุกชีวิตจะไม่มีสะอื้น ลูกหลานยั่งยืนด้วยสิ่งแวดล้อมดี ข่าวดีๆกับพี่คำรณจึงขอเชิญชวนพี่น้องทุกคนจงตระหนักเรื่องมลภาวะกะการทำร้ายทำลายธรรมชาติให้มากขึ้นนะ <laughs> จะบอกให้
ไปทางนี้ไหมคะ
ไปครับ
ตอนนขอนักข่าวกับมพมะพร้าวคนนี้และที่นี่ไม่ธรรมดาดำเนินสะดวกราชบุรีนะ <laughs> จะบอกให้
ทุกส่วนของมะพร้าวที่จริงมันอยู่บนอากาศนะเนี่ยนะ วันนี้มันลงมาอยู่ที่ดินแล้ว
อาสาสมัคร เพราะรักอยากเป็นนักข่าว
จากลูกลงสู่ดิน เดี๋ยวเข้าเตาเผา
<laughs>
ไอ้ที่เราเดินเหยียบย่ำกันอยู่นี้คือเปลือกมะพร้าวน้ำหอมตากแดดเป็นเชื้อเพลิงที่พร้อมจะส่งเข้าโรงงานไฟฟ้าชีวมวลที่เขาก็มีหุ้นอยู่ด้วยหนวดมะพร้าวนั่นก็เอาไปถมที่นี่สวนมะพร้าวของเขาที่ปลูกมีคนงานตัดนี่โรงงานแปรรูปปอกเปลือกโดยใช้แรงงานคนเสร็จแล้วบรรจุกล่องเข้าตู้คอนเทนเนอร์เตรียมลากไปส่งออกและโรงงานของเขาก็รับทำ โอ อี เอ็ม ให้ลูกค้าคือผลิตในแบรนด์ของลูกค้าด้วยงานข่าวส่งข่าวเข้าสำนักเกือบจะไม่ได้ทำแล้วเพราะชีวิตจิตใจความคิดส่วนใหญ่ต้องมาทุ่มเทให้กับธุรกิจมะพร้าวที่ไปเซ็นสัญญาเพื่อส่งมะพร้าวน้ำหอมออกไปทั่วโลกโชคดีของอำเภอดำเนินสะดวกที่ทุกอย่างเพียบพร้อมและมีมะพร้าวน้ำหอม จี ไอ สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์การันตี
โอ้ดำเนิน
เขาก็มีรายได้ต่อเนื่อง
อืม
ซึ่งเกษตรกรเนี่ยทำแล้วก็ค่อนข้างคาดหวังได้ว่าปลูกไปแล้วจะมีรายได้มาประมาณเท่าไหร่ ซึ่งสิ่งนี้คือสิ่งที่ดี เราไม่ต้องหวังที่จะรวยเกินไป แต่เราหวังที่จะมีรายได้เข้ามาสม่ำเสมอ
ยั่งยืน
ยั่งยืน นั่นนี่คือเกษตรที่
ใช่
อยู่ได้อย่างมั่นคง นี่เราเป็นรายได้นะ นี่เราเดินบนบนกองเงินกองทอง
สรุปตุบตับครับว่านขอนักข่าวกับมพนหมะพร้าวน้ำหอมไปกันได้ด้วยดีจริงๆครับ
เรียกว่ามันอยู่ครบดินน้ำลมไฟ
ใช่เลยครบเลยฮะ ที่เราทำมาเนี่ยครบครบระบบหมดเลยฮะ
อ่า
เหน็ดเหนื่อยไกลไกล ต้องไปเสาะแสวงหา ลุยน้ำลุยป่า ยอมฝ่าแม้อันตราย อยากได้ข่าวดี ที่ทันเหตุการณ์ ข่าวดีๆกับพี่คำรณนักข่าวที่จนๆมีมากนักข่าวร่ำรวยมีน้อยนั่นเนื่องจากบุญทำกรรมสร้างนะ <laughs> จะบอกให้ดำเนินสะดวกราชบุรี ลำบากเพียงไหน ใจยังสู้ทน